มาตอบข้อสงสัยนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งเป็นแรงงานอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มทั้ง สิบสาม จังหวัดนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทจากประกันสังคมเนี่ยนะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าจะได้รับเงินอย่างไรครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับว่ามาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับจะเป็นผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่ชำระเงินด้วยตัวเองนะครับจะไม่เกี่ยวกับมาตรา สามสิบสาม ที่มาตรา สามสิบสาม เนี่ยเขาจะมีนายจ้างนะครับก็คืออยู่ในระบบที่มีนายจ้างนะครับเงินสมทบทุนเนี่ยสมทบประกันสังคมเนี่ยเขาจะจ่ายครึ่งหนึ่งนายจ้างออกให้ครึ่งหนึ่งอันนี้คือมาตรา สามสิบสาม นะครับสำหรับมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับท่านจะต้องจ่ายด้วยตัวเองนะครับในหน้าจอตอนนี้นะครับท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับว่ามาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับท่านต้องไม่มีนายจ้างนะครับท่านต้องทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ท่าน เคยอยู่ในมาตรา สามสิบสาม มาแล้วนะครับท่านก็มาจ่ายเงินด้วยตัวเองนะครับซึ่งยอดเงินสมทบที่ท่านจ่ายต่อเดือนนะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับสำหรับมาตรา สี่สิบ อันนี้เนี่ยนะครับท่านจะต้องเป็นอาชีพอิสระนะครับเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับไม่มีนายจ้างนะครับนะหรืออยู่บ้านเฉยๆก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอาชีพฟรีแลนซ์นะครับก็อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเนี่ยอันนี้ท่านต้องเลือกจ่ายชำระเงินด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อย บาทหรือ สามร้อย บาทนะครับซึ่งในกลุ่มนี้เองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาชีพที่ไม่มีนายจ้างอาชีพทั่วๆไปนะครับวินรับจ้างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ท่านจะต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับซึ่งท้ายคลิปผมจะแนะนำวิธีการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเยียวยาเนี่ยนะครับในมาตรา สามสิบเก้าเนี่ยนะครับกับมาตรา สี่สิบเนี่ยท่านจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อคนนะครับผมอธิบายไปแล้วว่าคุณสมบัติแต่ละมาตราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่อยู่ในมาตราทั้ง สามเก้าสี่ศูนย์ เลยเนี่ยนะครับท่านจะต้องเข้าไปลงทะเบียนเข้าไปสมัครนะครับที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับเพื่อจะเข้าไปสู่ระบบในมาตรา สี่สิบ นะครับภายในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับนะก็วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องสมัครภายในวันที่ สามสิบ นะครับกรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็จ่ายสมทบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้าไปอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้วนะครับท่านก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับสำหรับการสมัครนะครับในมาตรา สี่สิบ เนี่ยก็ทำได้หลายช่องทางนะครับท่านไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สมัครได้นะครับหรือง่ายสุดก็คือที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับหรือติดต่อทางบุคลากรเจ้าหน้าที่ของประกันสังคมเนี่ยท่านสมัครได้ง่ายๆนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับท่านแค่เตรียมข้อมูลนะครับ สำหรับหลักฐานนะครับในการสมัครนะฮะอันนี้ท่านดูอีกนิดนึงนะครับหลักฐานที่ใช้ในการสมัครเนี่ยนะครับท่านจะต้องเป็น มีบัตรประชาชนนะครับไปถือไปเลยครับนะ ที่เซเว่นนะครับท่านจะต้องเป็นมีสัญชาติไทยนะครับอายุ สิบห้ ห้าถึงหกสิบห้า ปีนะครับแล้วก็ท่านจะต้องไม่มีอาชีพนะครับหรือหาเงินที่เป็นอาชีพอิสระนะครับนะไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทหรือห้างร้านมาก่อนนะครับนะแล้วก็ไม่เป็นผู้ประกันตนในมาตราสามสิบเก้าคือก็คือหมายถึงว่าท่านจะต้องไม่ได้เป็นระบบประกันสังคมไม่เคยมีไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยนะครับนะท่านก็เข้าไปสมัครซะอันนี้ตัวอย่างการเข้าสู่เว็บไซต์สำหรับสมัครนะครับสมาชิกผ่านระบบออนไลน์นะครับอันนี้ง่ายที่สุดนะครับท่านก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของระบบประกันสังคมนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็เข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวนะฮะ สำหรับการสมัครนะครับหรือการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับท่านก็เข้ามาที่เว็บไซต์อันนี้ผมทำให้ดูผ่านมือถือแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขหลังบัตรนะครับคำนำหน้าชื่อนะครับชื่อนามสกุลนะครับต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ข้อมูลวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้นะครับเพื่อตรวจสอบว่าอายุท่านเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ไหมนะครับก็คืออายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีนะครับจากนั้นก็กรอกอีเมลของท่านแล้วก็กดการตรวจสอบนะครับเมื่อตรวจสอบแล้วท่านยังไม่มีข้อมูลในระบบประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะที่ผ่านมานะครับท่านไม่เคยเป็นมาตราท่านไม่เคยอยู่ในมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าเนี่ยท่านก็สามารถสมัครได้นะครับเมื่อสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรายชื่อท่านก็เข้าไปอยู่ในระบบประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ นะครับท่านก็เตรียมที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับท่านก็ เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีการโอนเงินเข้ามานะครับนะจำนวน ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับช่องทางการรับเงินนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนะครับก็จะได้รับเงินเป็นเงินก้อนก้อนเดียวนะครับ ห้าพัน บาทนะครับซึ่งจะโอนเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับสำหรับช่องทางก็คือท่านจะต้องมีบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับหรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นแหละนะครับพร้อมเพย์เนี่ยมีสองแบบนะครับแบบที่ลงทะเบียนด้วยหมายเลขมือถือนะครับกับบัตรที่ผูกด้วย เลขประจำตัวประชาชนนะครับซึ่งท่านจะต้องผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชนของท่านเองนะครับซึ่งจะต้องตรงกันนะครับก็จะโอนเงินเข้ามาที่ช่องทางนั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับหากมีข้อสงสัยนะครับหรือมีปัญหาใดๆเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมยินดีที่ตอบคำถามทุกคำถามนะครับคำถามไหนตอบไม่ได้ผมก็จะหาข้อมูลมาให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ